FC พ่อคำพ่วงครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
กันรายการน้ำกัน
อำเภอม่วงสามสิบ ม่วงสามสิบพี่น้อง โอ้ยสวยงามครับ
แพ้กว้างไกล ส่องสวัย เมืองบนได้ร่มเย็น ดามร้อนทุกลำเค็ญ อาทรงเป็นร่มเกล้า ชาวสยาม
<laughs>
ายในพวกที่ผลพันลาโตผู้คุณลนละล้นป่านนั้นน้องนายคู่กันเนาะแม่ อ้าว อ้าววันนี้โยธิดาบำบรบวนพิสมัยน้อมถวายพระพรชัยจอมไทยพระเป็นลาพระจันทร์สามันละยืนละยาวโนหิตนั้นลาเดือละนั้นละเดือละนั้นละเดือ นั่นนาละนั้นละนั้นละนั้นละนาก็จะรักเววกาตาลำดังมณีสีสีลำผู้ฝันเราเช่าอีกก่อนสนิทกับเตสถาพรผลสอนสวยราชพม่าบาทแม่มาน้อมคุณเก่ากระหม่อมนั้นลาเดือละนั้นละเดือละนั้นละเดือหวยประมอนเกิดไทยประเทศนั้นดีสี ดาพร้อม ดาพร้อมน้อมเป้าละเกิดสวรรค์มีละเวละเยละเยละไฟละไฟวันเชิญเทพธรรมมาไล่รอบรัตนาขอองค์พุทธาเทวาเมืองเดือนสถิตดวงแดนแดนนั่นมา ห่วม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 มาแล้วมาเลือดมงคลใจเมืองนนเกษมสันวันนี้พระบารมีลมปกเก่าน้องกระบอมสาธุดีนอบน้อมภาวะชิราเจ้า องค์อา จงเจ้า
พี่น้องเอ๋ยจาละในไขบอนบันศิลันกล่าวเป็นคำก่อนตำนั่นหมอลำเฮิรนม่วง30แต่เข้ากี่เอาเสียงเพลงมาร่ำลองพินกลองแค้นเจ้าสดใสจาละในไขแต่แก่ให้เชิญทานได้รับฟังการ บานั้นเปลี่ยนตามยุคตามสมัยนี่คือหมอลำเฮิรนของจริงดอกเด้อทานม่วง30มาหอดแล้วเสียงแซวแซวเอินมาไซเปลี่ยนตามยุคตามสมัยได้น้ำมาได้มือนี้ให้เชิญทานได้รับชมสันแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยม่วง30มาหอดแล้วมาเอาแน่มันไปไว้มาเอาในมันไปวัดมาเอาแนวที่ขาดมันไปไว้ถ้าตื่นสวยเด้อพี่น้องเด้อ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย บ้านนี่สอยจอยเกินก่อนล่ำก่อน
โอ้ยน้อนายฟังเด้อเจ้าไทยแลนด์น้องพี่ฟังเด้อเจ้าไทยแลนด์น้องพี่ม่วง30เฮานี่มีเข้าเข้ามาจาก250เก้าเข้าหลังเป็นทำนองลำเพลินต่อเด่นลำเรือแสนปราดเบื้องเลิศอุบลผ้ากอแสนปราดเบื้องศิษย์อุบลผ้าเยาขวัญอุบลผ้าเก้าสร้างสรรค์ต่อมา องค์พระมหาราชาถูกบรมครูเสืบทอดกันมาคือลายเซ็นของพ่อสีดา พ่อทวีรับช่วงต่อมาพ่อสมศรีเสือมาเป็นมรดกสีโค ชื่อเสียงเรื่องเลือแต่เก่า ชื่อเสียงเรื่องเลือแต่ก่อนก็หัวดอนไปก่อนหัวดอนตามมาต้นตำนานจากพลังพงฟ้าสืบสานกันมาบ่มีเสื่อมคลายหมอลำคณะดาวจดิน อย่างโด่งดังเพชรสีสันนานมาขวัญใจสาวจำนานนั่นนะในซุปเปอร์เอร้อยนั้นนั้นรวมเป็นภูมิปัญญาวัฒนธรรมหมอลำผลงานในชื่อเสียงแต่เก่าไปอ้ายกับหน้าสาวเราจะเด็ดนำพาอวิสรีเผยแพร่ร้อยมาเคยกี่เล่าเมายามีมาเข้าผีมาบัดนี้อีสานเฮาแม่งมวนมาบัดนี้อีสานเฮาแม่งมวนวัฒนธรรมหลักรวมแต่เก่าเก่ามาเสียงลั่นฟ้าละดังอยู่จนจนดังจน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 ละดังอยู่ในใจสุขไทยละไหลกันบอลใจเหลือล้น
มาเด้อมาฟังทั้งผีเมืองวงเฮา เสียงที่ท่านได้ยินสืบสานงานศิลป์ร่วมกันรักษา ลูกหลานอัมพวันวิทยาทั้งดอกลำดวงมาลาเอะอะบูชาน้ำเดาฟ้าปีมวนซืนตะบมีสุดสิ้นเอายาละยาจนฟ้าปีสืบสานงานศิลป์เมืองม่วง30เมืองม่วงม่วงม่วง30
กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจแรงเชียร์ทุกแรงเชียร์เสียงปรบมือจากทุกท่าน กราบขอบพระคุณจริงๆค่ะ อย่าลืมแวะนะคะจุดบริการน้ำดื่มพรรคประชาชนร่วมเฉลิมฉลอง 124 ปี
สืบสานตำนานลูกหลานเมืองม่วงอาสา
โอ้โห
อนุรักษ์ภูมิปัญญาเราบรมครูบ่ให้จางหา
กองเชียร์เยอะมากครับ ม่วง 30 อัมพวันวิทยาครับ
ย ศาสตร์ศิลป์ที่เฮาสร้างศิลปินโลกหลานมากมายนำ
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
สกุลตะวันชัยทั้งภาษาไทยเกียรติอ่อนวอนแม่ สายแนะนำบอกของเฮามาพอกันไหมไกลแต่ตัวแต่ใจบ่ไกลสิบ่ละไหลห่างแฟนเด้
ทั้งนี้ดมยาล่ะ ม่วนไร
อ ปีหน้าฟ้าไม่มีความแรกอาเกียนสวนมาพอเจอจะออกให้ปีสุขสีเสมอ
เอสอง
ห้องผู้สิอยู่นะเธอ
ทางหุ่นกองเชียร์หลายเข้าไปบ่ได้พี่น้อง
Thank you Goodbye บ๊ายบาย พี่น้องเอ๋ยว่าอยากไกลจากเจ้าเวลานั้นผ่านมาไหลว่าอยากไกลจากเจ้าเวลานั้นก็จองมาเมื่อนี้ลูกหลานชาวโรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันวิทยาขอกล่าวคำว่าโชคดีสวัสดีครับ
ยอดเลย
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเสียงปรบมือสดๆดังๆน้ำดื่มเย็นๆเนาะเงินติดล้อประกันก็ดีสินเชื่อก็ได้ ขอสักโหลหนึ่งเลยนะคะน้ำอ่ะ
ว่าแม่นเบิ่งหมอลำเพิ่นพี่น้องเลย โอ
เงินติดล้อจะให้น้ำเรา100นะเรากำลังคอยให้ค่ะ
้
ขอบคุณนะคะทุกเสียงปรบมือของท่าน
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆคนสวยนะครับ
การแสดงที่จบลงไปจากโรงเรียนม่วง30อัมพวันวิทยาอำเภอม่วง 30นะคะเป็นขบวนที่มาตอนรับพี่น้องทุกทั่วสารทิศจากประเทศไทยแลนด์ของเรา
ว่าแม่นเบิ่งหมอลำเพิ่น อัมพวันม่วง30
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
จาก
อันทำมาเบิ่งหมอลำบ่สอยมันบอกครบได้ค่ะพี่น้องค่ะ สอยสอยพี่น้องฟังสอยเกิดซาใดก็ให้เกิดเป็นบักหอยขมได้ไอเด้อเกิดซาใดก็ให้เกิดเป็นบักหอยถูกเป็นบักหอยข
ไม่พูดอะไรดีนะ
ขนาดอยู่ในขี้ตมเขาก็ยังว่าอื่นมาจูบมาจูบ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  เข้าไปเล่นน้ำกันเด้อค่ะเด้อ อ้าวเจอก่อนแล้ว ว่างานก็บ่เห็น